สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corolla Ke-20 ทะเบียนกไก่บม้า9818 เพชรบุรีนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1972 จดทะเบียนไทยปี 2515 นะครับ มาเดินชมดูรอบคันนะครับ สีสันยังสวยนะครับ แต่ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ ไม่ได้เลี่ยมไม่ได้กริปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูจุดที่เป็นตำหนินะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถเก่าอายุประมาณนี้อยู่แล้วครับ จะมีตรงนี้นะครับ ที่จะร้าวเป็นเส้นนิดนึงสีนะครับ แล้วก็ชายล่างก็จะมีปุดๆบ้างตามอายุตามกาลเวลานะครับ รุ่นนี้เป็นตัวหายากนะครับ เป็น KE 20 หน้าตรงนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี 2569 ไม่ขาดต่อเลยนะครับ คิ้วซุ้มล้อ4ล้อครบ ล้อเป็นล้อกล้วยนะครับ ตามสมัยนิยมเลยครับ เวเดอร์การ์ดตรงรุ่นตรงยุคนะครับ พวงมาลัยเดิม คอนโซลเดิมเบาะเดิมครับ แต่ก็จะมีหนังตัวด้านหลังที่เห็นนี่นะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ ตัวคอนโซลเดิมนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ แอร์เย็นนะครับ ติดแล้วนะครับ รถติดง่ายนะครับ เครื่องยนต์นะครับ รถ5เกียร์นะครับ แบตใหม่แอร์เย็นนะครับ รถติดง่ายครับ วิทยุเครื่องเสียงเบาฟุ้งตรงนี้ฟังได้นะครับ มีปุ่มเปิดปิดแยกไว้ต่างหากนะครับ แอร์เย็นนะครับ ไปลองขับขี่กันดูครับ รถมี5เกียร์นะครับ เบรกมือใช้ได้นะครับ ขับมือเดียวก็ยังพอได้นะครับพวงมาลัยไม่ใช่ power นะครับ แต่รถคันเล็ก แล้วก็พวงมาลัยวงใหญ่แบบนี้ก็ไม่หนักหรอกครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ รถขับโอเคเลยครับ เครื่องดี ขับง่าย ขับสบายครับ พวงมาลัยก็มีฟรีบ้างนะครับ ถ้าอยากให้ขับตึงๆก็ไปเก็บกระปุกพวงมาลัยเอาครับ แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ขับได้ปกติครับ รถไม่ได้ขับยากครับ ประมาณนี้นะครับ เบรกดีครับ รถมี5เกียร์นะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ